สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงวอลเลย์บอลหญิง U20 หรือรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับ ซึ่งมีการทดสอบคัดเลือก ทดสอบทักษะและก็ความสามารถทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลเพื่อเป็นตัวแทนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ U20 นะครับ ซึ่งทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ประกาศรับสมัครวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปีทางออนไลน์นะครับ แล้วก็ดูจากโปรไฟล์และผลงานของน้องๆที่ส่งมารวมทั้งข้อมูลทางกายภาพน้ำหนักส่วนสูงและปัจจัยอื่นๆ โดยคัดกรองให้เหลือนักตบเยาวชนสาว 35 คนนะครับ และก็แจ้งให้เดินทางมาร่วมการคัดเลือกทดสอบความสามารถและก็ทักษะต่างๆ เพื่อเป็นตัวแทนนักกีฬาหญิงทีมชาติ U20 ซึ่งได้มีการคัดเลือกไปแล้วนะครับ วันก่อนที่ชั้น 3 ณ อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อเตรียม ลุยศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 22 รุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับ ซึ่งจะแข่งระหว่างวันที่ 1 ถึง 8 กรกฎาคม 2567 ณ เมืองเจียงเหมิงสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ สมาคมวอลเลย์บอลก็ได้คัดเลือกประกาศรายชื่อนักตบหญิงรุ่น U20 นะครับ ซึ่งผ่านการคัดรอบ 2 จะต้องเก็บตัวกันวันที่ 7 เมษายนนี้นะครับ โดยทางสมาคมก็ได้ประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปี ที่ผ่านการคัดเลือกรอบ 2 ก็คือการทดสอบทักษะและความสามารถทางด้านกีฬา ในเบื้องต้นนี้ได้จำนวนทั้งหมดถึง 20 คนเลยนะครับ โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับตำแหน่งเซตเตอร์ รัชดาชะอ้อนโฉมจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 สูง 171 เซนติเมตร คนที่ 2 ชลันทรตรงทิโรงเรียนเทพมงคลรังสี คนที่สูง 172 เซนติเมตร แล้วก็กนกพรแสงทองหรือน้องเนยที่พวกเรารู้จักกันดี U19 นะครับ ก็มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชการอยุธยาสูง 171 เซนติเมตรนะครับ ส่วน middle block หรือบอลเร็วนะครับ ก็พุทธิมนต์งามนวลโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง สูง 177 เซนติเมตร ทิพย์สุดาบัวหลายจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 183 เซนติเมตร ภัทรวดีคำนวณจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 สูง 175 เซนติเมตร ชนาการศรีราม โรงเรียนเทศบาล 1 เองเสียงสามัคคี 178 เซนติเมตร วรรณพรพรสวัสดิ์จากโรงเรียนสตรีสิริเกต 178 เซนติเมตร มาดูตำแหน่งหัวเสาบ้างครับ นิรารัตน์ศรีกุตาจากโรงเรียนเทศบาล 2 วัดสว่างคงคา 178 เซนติเมตร แล้วก็น้องเฟิร์นนะครับวริศรา สีทาเลิศโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 สูง 174 เซนติเมตร จิรวดีสายแสนโรงเรียนเทศบาล 1 175 เซนติเมตร นุชนาถหอมพิทักษ์โรงเรียนสุรนารีวิทยา 178 เซนติเมตร แล้วก็น้องบีมนะกัญจนาศรีใสแก้วโรงเรียนสุรนารีวิทยา 178 เซนติเมตร แล้วก็ธัญพรศรีโซ่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยา 170 เซนติเมตร นครินทร์พรบุตรดาวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยา 174 เซนติเมตร มาดูตำแหน่งบีหลังกันบ้างนะครับวรัตยากลางโสภาจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 สูง 178 เซนติเมตร แล้วก็ประพัชยาพลธรรม โรงเรียนสุรนารีวิทยา 176 เซนติเมตร ขวัญนภัสนวลวันจากโรงเรียนสุรนารีวิทยา 170 เซนติเมตร มาดูลิเบโรหรือตัวรับอิสระกันบ้างนะครับ น้องกัญญรัตน์คำวงโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 168 เซนติเมตร ทิชากรวันสุข โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาส 157 เซนติเมตร ซึ่งนักกีฬาทั้งหมดที่กล่าวมานี่ครับก็ได้ผ่านการคัดเลือกในรอบ 2 ครับ จะต้องเข้ารายงานตัวและเก็บตัวฝึกซ้อมในวันที่ 7 เมษายนเวลา 16.00 น. ณ อาคารที่พัก 200 เตียง การกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งจะเก็บตัวระหว่างวันที่ 7 เมษายนถึง 28 มิถุนายน 2567 แล้วก็จะคัดให้เหลือในรอบต่อไปเหลือ 14 คนนะครับ เพื่อสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U20 ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ซึ่งจะแข่งกันที่เมืองเจียงหมิน ประเทศจีนระหว่างวันที่ 1 ถึง 8 กรกฎาคม 2567 นะครับ ก็ยังไงก็ ติดตามข่าวสาร ข้อมูลต่างๆนะครับ และเราก็จะเชียร์น้องๆไปด้วยกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่องโจ Sports ด้วยการกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ